แขวนไว้ไง
ทุกคนก็รู้อยู่ว่านี่ก็ชุดประจำของครูนี่แหละครูนี่แหละแล้วมึงเองมึงไม่ได้บอกมาเหรอ
ไม่รู้ ของใคร ยืมไม่ได้เหรอ
กูจะรู้ไหมล่ะว่า
ตอดเลยตอดเลย
ไม่ยืมก่อน
เขายืมก่อน
ตอดเลยตอดเลย
บอก เนี่ยยืมก่อน
ไม่ให้ไม่ให้
ยืมก่อนเดี๋ย
ไอ้ดำ
เขายืมนิดหน่อยไม่ได้ไงเล่า
วถ่ายคลิปไป ถ่ายคลิปก่อน
มึงอะครูไม่เอาไอ้ดำ
เอา
มึงสีดำ
มึงนั่นแหละใครที่ใส่ชุดนี้ก็คือคนดำจะรีบไปใส่คลิป เอ้า ชุดอยู่ไหนอะ พี่ยศ ย่าเห็นชุดประจำผมไหม
ไม่เห็น
เห็นแล้วเก็บไว้ไหนล่ะ เอาไปไว้ไหน
ก็แควอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ถ้าเอาไว้นี่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ที่ใครเอาไปใส่
ใครจะใส่
ใคร
ชุดสีอะไร
สุดอีหยังบ่มีผู้ใดกล้าใส่ดอกคนใส่ก็เป็นบ้าแหละนะผู้ใส่อ่ะ
หาว่าชุดผมเป็นชุดคนบ้า
จุดคนบ้าแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้ที่ผมใส่อยู่แสดงว่าผมบ้า
ใช่ บ้าเพิ่งรู้เหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ นี่ชมนะเนี่ย นี่คือคำชม
เหรอ ผมจะจำไว้
คำชมจำไว้
ไม่มีคนบ้าอะไรใส่แล้วมันเรียกไง
เฮ้ย
พี่
What's up man yo
ไม่ใส่ You see my coat yellow yellow blue my clothes
อ๋อไอเสื้อเหรอโค้ทอ่ะ
เสื้อประจำของผมนี่แหละ
ตอนแรกเห็นแขวนอยู่แถวนี้
ใช่ก็คอยอยู่ที่นี่กำลังจะไต่คลิปแต่หาไม่เจอ
ไอ เหมือนมีคนหยิบไป
ใครอ่ะ
ไอ้ครูที่ชอบมาถ่ายคลิปแล้วก็กลับอ่ะ
อ๋อที่มาแล้วครูเอ
เออนั่นน่ะมันหยิบไป ไปดู
ไอ้เหี้ย
นู่น
ตัวดีเลย
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวตีบเลย
เล่นมันเลย
เดี๋ยวผมอยากจะทำอะไรหน่อย
หมอปลา
พี่อยากจะทำอะไรหน่อย
ไปถ่ายคลิปแล้ว
อยากจะทำอะไรหน่อย
ว่า
มึงอะ
อะไร
นี่ใส่อะไรมึงใส่อะไร
ก็เสื้อไง
ของใครอะของใครอะ
ก็เสื้อไงเดี๋ยว
ไม่รู้
ของใครเห็น
เว้ย เขายืมหน่อย
ยืมใครยืมจากใครอะ
ไม่
ก็ไม่รู้ว่ามันใส่มาอาจจะยืมมันวะเนี่ย
ก็เห็นมันห้อยอยู่นู่น
เอาแขวนไว้ไง
ทุกคนก็รู้อยู่ว่านี่ก็ชุดประจำของครูนี่แหละครูนี่แหละ
ไม่รู้ ของใคร เอา
เอา
ยืมไม่ได้เหรอ
แล้วมึงเองมึงไม่ได้บอกมาเหรอ
กูจะรู้ไหมล่ะว่า กูรู้ว่ามันไปยืมมึงมาแล้ว
เนี่ย
ตอดเลยตอดเลย
ไม่ยืมก่อน
เขายืมก่อน
ตอดเลยตอดเลย
บอก เนี่ยยืมก่อน
ไม่ให้ ไม่ให้
ยืมก่อนเดี๋
ไอ้ดำ
เขา
ยวถ่ายคลิปไป
ยืมนิดหน่อยไม่ได้ไงเล่า
ถ่ายคลิปก่อน
มึงอะครูไม่เอาไอ้ดำ
เอา
มึงสีดำ
มึงนั่นแหละใครที่ใส่ชุดนี้ก็คือคนดำ
เอาเหรอ ทางนั้นมึงเอา
ตอด ไปที่นู่นใครก็เรียกดำดำดำมึงรับได้เหรอ
ยืมแค่นี้ก็ไม่ได้
ไม่ให้ ของครูนี่แหละ
เออว่ะ
มันติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยวมึงใส่เข้าไปแล้วมึงดำเลยว่ะ
ดำพ่อมึงดิ
เอ้ามึงบอกเสื้อคนดำ ไอ้นี่
เออ
ไอ้เวนเอามา
ยืมกัน
หวงเที่ยมาแล้ว
เขาหน้าเล่นอีก รู้
หวงคักเสื้อผ้า
ยืมแค่นี้ไม่ได้
มึงอยากกินข้าวกูนะ มึงอยากกินข้าวกูนะ
เฮ้ยไม่ต้องให้มันกินด้วย
ถ้ามึงอยากลองมึงเองก็มาเอาดิ
เออ
เจอครูนั่นแหละ ของครูนั่นแหละ รู้ไหม
กูไม่เอา
น่าเห็นไหมมันบอกว่าของครู
เออ
ของครู
ครู
เออของครู
ครูนี่แหละครูนี่แหละไม่มีรอเรือรอเรือไม่มีรอเรือครูเหี้ยอะไรสะกด
เออ กู
นี่ กู
กออูกู
เออ
พูดเรียกกู
ครู
กู
กู
เออคำนี้ลองเบ่งใช่ไหมกู
กู
มันไม่ได้อะ
เอาไหม
กู
กู
เออจำนะจำนะคำนี้นะพูดไปกู
กู
เออนั่นแหละ ยืม
ไปพ้น
จำไว้เลยไดมอนด์จำไว้เลยยื
ไม่ยืม มึงนั่นแหละตัวดี
มแค่นี้ก็ยืมไม่ได้
ห้ามมายุ่งอีกนะห้ามมายุ่งอีกนะ
จำไว้เลย
คราวหน้าถ้าเจอนะมานี่มานี่จะบอกดีจะบอกดีๆให้ฟัง คมคมหัวให้บอก คราวหน้าอย่ามายุ่ง ไป
มึงจำไว้เลยกูไม่ซื้อเหล้าขาวให้มึงแล้ว
ขอบคุณยังขอบคุณยังขอบคุณยังบ้านครูเวลาจบนี่ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณยังยังอีกขอบคุณ
มึงให้โอกาสกูขอบคุณหน่อยสิ
อ่ะขอบคุณดิ มึงอะ
มึงก้มหัวลง
เดี๋ยวทำอะไร
กูจะขอบคุณ
เออดีมาก
ก้มหัวลงก้มหัวลง ขอบคุณครับ นี่บ้านกูขอบคุณอย่างนี้แหละ มึงจื่อไว้เลยนะ
บักคุยเอ้ย ไอสัตว์